มาเด้อจ้ากินข้าวเด้อจ้าเด้อ ส้มตำตีนไก่ตีนไก่ส้มตำนะคะแล้วก็ไข่เจียวมีแหนมด้วยเอาไหมลูก มีไข่เจียวส้มตำตีนไก่ง่ายๆ ไปเดี๋ยวพาเด็กหน่อยกินเลยนะคะมาเริ่มมาเด้อ ผักไม่ต้อง เพียวๆไปเลยเข้าไปข้างในนู่นลูก มา
เอ้า เอ้า
ข้าวฮ้อน ข้าวฮ้อนส้มตำเผ็ด เห็นนี่ดอกเนาะทำนี่แหละเอาบรรยากาศก็ ดูแล้ว น่ะเห็นไหมมันไม่ตกอีกแล้วมันฟ้าออกมาเลย
หนูบอกว่ามันหลอก
พาอีวีไปนั่งรถเมล์
อืม นั่งไป30 นาทีเอง
แป๊บเดียว
อืม
ไปลงตรงโบสถ์ เดินเข้าไปก็เป็นงาน
มันก็สุดสายเลยไม่ใช่หรอ
ป้าไม่ไปทางนู้น ป้าจะพามันลงตรงโบสถ์ แล้วก็เดินผ่าเข้าไป มันก็เป็นงานอยู่นั้นพอดีไง
อืม
ตีนจะตีน แซ่บครับพี่น้องมาเด้อ ส้มตำตีนไก่สกัดพวกจะไปกินอาหารจีนวันนี้ ต้องนะจะไปกินอาหารจีนกันหลายมื้อ ที่แกมาให้ป้ามัน ส้มมะละกอ
อืม
มีคนเอาจิ้งหรีดมาขาย ถุงละ40 โครน
เราจะซื้อหรอ
รู้อะไรของแกให้มาเยอะ จิ้งหรีดอบกรอบ สงสัยจะเหมือนของไอบีพูดว่ามันขายในเซเว่นมั้ง ที่มันอยู่ในถุงซีลอย่างดีอะลูก ครับ มันจะไปขาสั้นใช่ไหม แล้วขาสั้นบ่ไป
ไปไหน
ไปแยบแลพาไปดูแยบแลเฟสติวัล พาไปจังหวัด แต่ขวัญพลาด ทำงานบ่าย มันมี3 วันนี่ที่ไอ้ร้านจีนมันว่า
4 วัน
ถึงวันเสาร์อ่ะ
อืม
เสาร์เราก็ไม่อยู่
อืม
เสาร์เราจะพาแจ็คกับโรสไปตามหาเรือ ไททานิก
เขาบอกว่าเขาอันนั้นแฟนอาบอกว่า จะดูผู้ชายให้
ค่ะ
พี่ชายแกเป็นเนี้ย ผู้ชายแก
กูกลับไปแล้วคงจะดูกันหรอก
อืม
ไม่แน่นะเผื่อไปพบรัก รถไปเจอแจ็คอยู่บนเรือ
อืม
เต้นๆอยู่เสือกถูกใจกัน
มันไม่ได้มันนอน เรานอนอยู่ใต้สุดเลยสิป่ะใต้ท้องเรือเลยเหรอ
ไม่รู้ ทีแรกกูได้ห้องดีแล้วมึงสารแหนมาเปลี่ยนห้องกูอีก แต่นี่กูก็ไม่รู้แล้วห้องไหนแล้วเนี่ย
เพราะว่า กลัวมันอยู่ใต้ไง
ถ้าอยู่ใต้ท้องเรือกูก็ต้องด่ามึงอ่ะ เพราะพวกกูได้บนเรือแล้วมึงสารแหนมาเปลี่ยนห้องกูเมื่อวาน
เพราะหนูเคยนอนแล้วไงสี่คนอะ ตอนที่หนูไปกับแม่ตอนนั้น
ใต้ก็ใต้เลยทำไงอ่ะ มึงจะไปนอนอยู่ในเรือในห้องตลอดทั้ง24 ชั่วโมงที่นั่งเรือ
เพราะหนูเคยไปผิดไงหนูลงไปผิดเอ้าอันนี้ไม่ใช่ทางนี่หนูลงไปเอ้ามันเป็นห้องอะไรวะนี่ หนูกลัวเลย
ก่อนมึงจะลงมึงต้องอ่านเดี๋ยวเขามีตัวอักษรอยู่ตรงบันได อ่านว่ามึงพักอยู่ห้องชั้นไหนมึงต้องอ่านก่อน
รู้แล้ว มันสับสนอะ
รู้แล้วหมดแล้วมั้งยังงงอยู่ดี ชีวิตนี้
อืม
ได้ขอโทษนะบนเรือโทรหากันไม่ได้ด้วยฮะ เน็ตไม่มี
ก็ไม่ไปไหนคนเดียวไงก็เอาเบบีไปด้วย
อืม
เอาอีบีบีไปด้วยอีบีก็ไม่มีตังค์ก็พอดีเลยมึง พากันกินน้ำเปล่าไป มันก็อยู่ในนั้นแหละเทคผับมึงเดินหาเอา
หนูเคยไปแล้วเปล่า
แล้วมึงเคยดูนะอีเคยไป
อืม จำไม่ได้
แล้วถ้ามันนะ ด่ามันทีนี้เรา
หนังบอกมันเคยมาไง
ก็อันนั้นน่ะอันนี้น่ะจำไม่ได้ไงก็อันนั้นน่ะมันเป็นอย่างนี้น่ะ
ก็มันนานแล้วอ่ะบีบี เดาถูกเลยมันจะพูดอะไร พูดอยู่คำเดียวละมัน
อะไรใช่ไหม ทอดดีไหม
ใช่
ไปตีไข่ไปจะทอดให้กิน
ชอบ
ตีนไก่เราก็เยอะนะแค่ตีนไก่ก่อนดีไหม นึกว่าตีนไก่จะขายดีเลยทอดไข่น้อยเดียว แม่มึงตำกินแล้วบอกส้มตำ หรือไม่มีเวลา
หนูจำกินวันนั้นกับพี่อ้อย แกคงไม่ทำอะไรมั้งพ่อ
เขารู้ว่ามีหมาป่า ทำไมเขากล้าอยู่วะ
แต่มันไม่กลัวอิสระ
กูจะปั่นจักรยานไม่ไหวแล้วกูตายก่อนตั้งแต่ตรงนั้นน่ะ
มันไม่กลัวอะไรมันกลัวคนมากกว่า อืม
คนป้าไม่กลัวหรอก อย่างมากก็ข่มขืนมึงแสบกูแสบ
อืมเดี๋ยวว่าไม่กลัวหรอก
เออ น่ากลัวฆ่าตายเปล่าเออ
กลัวเอสะหมาป่าคุยไม่รู้เรื่องอะมึงจะวิ่งไปไหนกูถามหน่อย
เห็นคนเยอะๆอืมไม่ไปหรอกคนเยอะ
อืม
แน่ มันเป็นแบบไม่กลัว
อืมแต่บอก
ไม่ไปหรอกคนเยอะกูกลัว
อืมบีบีเล่าให้หมดเลยบีบี
แล้ว
ไม่ถ้ามันอยู่กลางป่าแล้วให้เลือกระหว่างหมาป่ากับคนกูก็ขอเลือกคน
เออ
คนก็ฆ่าเหมือนกัน
ถ้าช่างแม่มัน
เออมา
ข้ายังมีเวลาต่อรองนี่ฮะหมาป่ามึงเวลาอ้าปากคุยกับมันเหรอ มันคงจะฟังมึงอ้าปากหรอก มึงมีเวลาต่อรองเหรอเดินก็เดินไม่ได้ขี้ก็จะออกอยู่ตรงนั้นแล้ว
แล้วตลกแม่ โทรไปหาว่าอยู่ไหนเก็บเห็ดอยู่แล้วพอกลับมาบ้านเราว่ามีหมาป่าเออ
แต่อะไรยัง
หนูใส่กระเค็มแล้วแหละ
แล้วทำไมไม่บอกตอนเก็บเห็ดแม่อะ
มันมีกูยังพูดว่าเฮ้ยมันน่ากลัวเว้ย อีบียังบอกว่ามันจะกลัวอะไรอีเอ๋อมันอยู่ได้
หนูหมายถึงว่าตอนหนูไปเก็บเห็ดตรงยาระโบกับน้องกับพี่อ้อย แม่โทรไปทำไมไม่บอกว่ามีหมาป่าแล้วพอเก็บมาเสร็จแล้วก็บอกว่ามีหมาป่าเออ
ถ้าเขาบอกมึงพวกมึงก็กลัวพวกมึงก็ตายแหกออกมาก่อนไง
เอาถ้าเป็นอะไรไปอ่ะ
เอาเป็นอะไรไปก็สบายไงมรดกก็ตกเป็นของคนอื่นไปไง
ตลกป่ะ
เอาเรื่องจริงอะ เป็นอะไรไปก็อลาดินไงทีนี้แม่มึงไม่มีลูกมีเต้าอลาดินมันก็สบายไปไงอลาดินก็จะบอกว่าขวัญเอ้ยมึงน่าจะตายตั้งนานแล้ว
ชวนอาราบินมาด้วย เธอเข้าไปก่อนได้ไหม
งั้นก็ให้อลาดินไปก่อนอลาดินมาก็เอาให้อะไรเอาหมาป่าให้อลาดินไปก่อน
เอามาให้แม่
ต่อรอง จะมีเวลาต่อรองไหมล่ะ ทอดไข่พร้อมกินพร้อมได้เลยแซ่บเนาะ ข้าวมันร้อนเลยนะของป่า
ร้อนเลย
อืมบี
เอาอะไรจะเอาอะไร
น้ำ เบบี
เผ็ดไง เผ็ดกูยอมเดินแล้วไง
ไม่ขาลุกแล้วเหรอ
มารอบนี้ไม่ได้ใส่หอมอีบีมันไม่ได้ใส่เลย
โอ้ยงานรีบงานไฟไหม้ขาดตอน
มาอีกแล้วบีบีฝนนะ
กินไปลูก ตักข้าวอีกก่อนแม่
ไหน
ตอนแรกมันสว่างตอนนี้มาอีกแล้ว
เผ็ดเว้ย
เอา ด่ามันไปแวบๆเองนะ
ความรู้สึกช้าอีกแล้ว
ตัวเองมาเผ็ดตามเขาทำไมว่ามันคืนสิ เขาเผ็ดก่อนตัวเอง
เป็นนานแล้วหรือเปล่าไม่ต้องพูด
ผู้ร้อน
แม่ป้าเนี่ยโคตรร้อนเลยทีนี้ เคลียร์ตีนไปก่อนเอาส้มตำมารวมกัน ยิ่งเจอข้าว
มันจะไม่เผ็ดได้ไงหนูเพิ่งเคี้ยวไปเมื่อกี้เนี่ย
เจอข้าวร้อนๆอย่างแม่เนี่ยยิ่งเผ็ดเลยล่ะ โอ้ยร้อนเว้ย
อืม
ไข่ก็ร้อนอีกโอ้ยตายละ
ไข่ก็ร้อน
เพิ่งรู้สึกเหรอ
ข้าวก็ร้อน
เขาถีบเองได้นะเบบีจะบอกให้
ได้
มึงคิดว่าเขาไม่สวนมึงเหรอ ดูในคลิปอะไรวะ ที่เขาทำลงทีวีลงออกมาดูให้เขาดูอ่ะ ให้ตีก่อนนะยืนให้มึงตีกูก่อน กูให้มึงตีเท่าที่มึงหมดแรง
อืม
แล้วกูขอเอาคืนทีเดียว ซัดทีเดียวลดไปแก๊ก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 ลงบนพื้น อ้วนกับผอมไง
ที่ผัดกันตบหน้าเหรอ
ไม่ชกนี่แหละ อ้วนกับผอม
ไม่มันมีอันที่ผัดกันตบหน้านะยืนกันโต๊ะแล้วก็ตบคนละที
ไม่อันนี้ให้เอาให้มึงหมดแรงเลยอีอ้วนนี่ก็ยืนกอดอกไอ้ผอมกับทั้งกระโดดถีบทั้งชกทั้งเกาะทั้งเกาะทั้งอะไรต่ออะไรขยมขยมอีอ้วนก็ยืนนิ่ง ทีนี้ มึงหมดแรงยังยังเอาอีกมึงหมดแรงยังยัง มึงหมดแรงยังไกลละ งั้นทีกูละเอาเลย ไอ้นั่นไม่ได้มาเหมือนกลับไปซัดทีเดียวอีผอมก็ได้คุณ
ไม่งั้นมันเหนื่อยด้วยไง
อีเหี้ยตื่นสิกูแค่สะกิดยังเดินตามไปดู แม่ค้ามจะตายหา ตื่นดิกูแค่สะกิดกูขำตรงนี้ได้ตื่นดิแค่สะกิดอ่ะ
เอาไหมพี่ขวัญนะแบบนั้นไหม
บ้า
ให้ตบก่อน
มึงทำแบบประกันชีวิตเลย
ตีก่อนเสียเปรียบเพราะว่ามันเหนื่อยไงหมดแรง <laughs> ตีเขาจนเหนื่อย
เองทำเขาก่อนเขาก็ <laughs> น่วมแล้วดิ
เช็ดพื้นด้วยมึงข้าวเต็มพื้นเลย
เออ มึงอะ
แกพูดอะ
หาเรื่องทำความสะอาดบ้าน
นี่คือจุดจบของการกินข้าวกูเหรอ
ป้ามาเล่าอะไรตอนเนี้ย เออป้าเนี่ยผิดป้ามาเล่าตอนกินข้าว
เอ้า ก็มึงเป็นคนเริ่มเรื่องก่อนน่ะ
นี่แหละมันชอบหยิกชอบบิดหนูเอาคืนแล้วอ๋อเขาเจ็บ แล้วก็หาข้ออ้างขับรถไม่ได้เขาปวดแขน
กูเห็นมันขับทุกวันแหละมันปวดแขนด้วย
ตบกระโหลกเลย
ไปเรือนะถ้ามันไม่กินเหล้าให้เมานะถีบมันทีนี้ อย่าให้มันนอน
โอ้ย
ถีบมันออกจากห้องด้วย
มาแล้วยังไม่ถึงครึ่งแก้วเลย เมาแบบเมาเป็นแบบไหนพะนะ
เดี๋ยวป้าจะแบกหนูเข้าห้อง
เฮ้ยเชิญวักจ้ะ เขาก็จะมึงไปห้องเก็บสติอารมณ์จนขึ้นเรือนั่นแหละเขาถึงจะปล่อยมึงออกมา
อืมไม่มองเสียสติแบบนั้น
มึงบอกให้กูเก็บกูก็ไม่เก็บนะ
เอาหนูเมาหนูหลับเลยอะ
แล้วแต่มึงถ้ามึงเมาหลับบนนั้นวักเขาก็มาเอามึงไปเอง
ตลกป่ะ
กูก็จะยินดีด้วย
อย่าเป็นเมาอย่าเมา
แล้วกูจะบอกว่ากูไม่รู้จักมึง
อืม
ยอกเวกอินเตอร์หุ่นแวมแอร์หรอ
คอยดูแล้วกัน
กูสองคนก็จะเดินเชิดเชิดทำเป็นไม่รู้จักเลย
อืม
ให้มันถึงสถานการณ์จริงพี่ขวัญ
อืม
กูบอกมึงแล้วว่าอย่ากินเมา ไม่ทำอะไรหรอกยืนด่าอยู่
เออ
กูบอกมึงแล้วว่าจะแดกไร หน้ากูเห็นบ่บ่ได้ม่วนเลยบาดเนี่ย
อืม หนูไม่ใช่เหมือนน้องกัน ไม่เหมือนอะไรเป็นน้ำเมาแล้วเดินซ่านะ
ไม่รู้ดูตัวใครตัวมันกุญแจห้องก็ของใครของมันนะ
เออเขาให้คนละดอกเลยเนาะ
ของใครของมันอยู่แล้ว ตัวใครตัวมันไปเลย แต่งหญิงหรือแต่งชายล่ะ บทสรุป
อืม
เตรียมกระเป๋าได้แล้วนะวันนี้
เตรียมไว้จัง แต่งหญิงดิบีบี นั่งแต่งในเรือก็ได้อ่ะ
กระเป๋าของมันมันไม่เอาอะไรไปกับเรื่องของมันไง ของป้าก็คนละใบแล้วกับมัน
แต่งในเรือก็ได้บีบี มีกระจกอยู่
โอ้ยอีบ้ามันก็มีกระจกเหมือนละ ถามว่ามันมีความมั่นใจบ่เท่านั้นตัว
ไม่เหมือนของตัวเอง
ตอนกลางคืนเขาไม่รู้กันหรอก อืม มันเป็นแสงสีไฟหมดเลย
เข้าไปเมาแล้วไม่เห็นใครหรอก
เราไปแล้วมันก็เย็นแล้วกว่าจะขึ้นเรือก็เย็นตอนเย็นนะ
เมาแล้วน่ะเห็นอะไรก็สวยไปหมดผู้หญิงเห็นผู้ชายก็หล่อไปหมด ตอนเช้านั่นแหละโอ้ยพามึงเอ้ย
สัตว์ผี
ผีเจอผีตอนเช้า สั่งเมาตอนไปกินข้าวนี่แหละทีนี้จะอายกันเอง เฮ้ยเมื่อคืนมึงก็สวยเซ็กซี่เฮ้ยบางครั้งเมื่อคืนมึงก็ร้อนละ
อืม
ตอนเช้าไปนั่งกินกาแฟเห็นหน้ากันไอ้ยะ
อืม
กูเต้นกับมึงอยู่ได้ทั้งคืนปฏิว่าได้ไหม ไม่รู้ฉันจะเอาดำ ฉันจะเป็นสาวสุดดำ
ป้า
ฉันต้องใส่สีดำ
มันขึ้น
เห็นละ ไปแล้วจ้ะไปแล้วจ้ะอิ่มแล้วจ้ะรักนะจ๊ะจุ๊บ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 